สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อนะคะ วันนี้ฝ้ายก็มีบอนสวยๆมาฝากยามเย็นนะคะ แต่วันนี้จะเปลี่ยนรูปแบบในการลงสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะลงทีละตู้นะคะ ทีละคลิปเนาะเพราะว่าพอมีหลายตู้ปุ๊บฝ้าย อ่างงๆนะคะ กลัวว่าเดี๋ยวจะพูดไม่ครบทุกต้นนะคะ เดี๋ยวจะแบ่งคลิปนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะแบ่งคลิปออกเป็นตู้ๆนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ชื่อว่าคลิปที่หนึ่งนะคะ ตู้ที่หนึ่งถ้าลูกค้าดูมาจากคลิปที่หนึ่งบอกว่าน้องฝ้าย พี่ดูมาจากคลิปที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะมาดูคลิปให้ว่าเป็นต้นไหนนะคะ เวลาเลือกต้นไม้จะได้เลือกให้ถูกเนาะ มาเริ่มที่คลิปนี้นะคะ คลิปนี้ยังไม่ได้ลงนะคะ ยังไม่ได้ลงเลย ตัวนี้จะเป็นเพชรจอมทองนะคะ เมื่อเช้าลงไปมีไซส์แบบ เล็กๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ แม่พันธุ์นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ เป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะทำยากอยู่นะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ มีสองกระถางนะลูกค้านะ ตัวนี้นะคะจะ เอ้ยไฟลืมแจ้งเลยนะคะ ถ้าใครสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ หรือจะแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะคะ ตัวนี้จะเป็นเพชรจอมทองไซส์ตั้งแม่นะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ กระถางละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท อ๋อ ฝ้ายลืมแจ้งไปนะคะ จะย้ำตอนนี้นะคะ จะย้ำทุกคลิปเลยว่า อ่า ถ้าลูกค้าได้รับแล้วนะคะ ฝ้ายจะส่งให้แบบตะกร้าไปรษณีย์นะคะ ถ้า ไปรษณีย์ไปส่งเขาจะโทรหาลูกค้าก่อนว่าสะดวกรับหรือเปล่านะคะสำหรับบริการปลายทางนะคะ ถ้าลูกค้าได้รับแล้วอาจจะเป็นเที่ยงหรือบ่ายหนึ่งบ่ายสองนะคะ แดดนะคะยังมีความร้อนไอร้อนอยู่นะคะ แนะนำนะคะให้เปิดน้องๆช่วงประมาณ ห้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นเลยนะคะ เพราะว่าอากาศจะเย็นแล้วนะคะ จะทำให้น้องๆเนี่ยปรับสภาพได้เร็วขึ้นนะคะ <coughs> น้องก็จะไม่คอตก เพื่อเป็นทุกข์กับใจเรานะคะ เพราะว่าหนึ่งถามว่าคอตกเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ตั้งขึ้น เมื่อเราเอาไม้ช่วยดามนะคะ เอาถาดรองน้ำรองไว้ไว้ในร่มนะคะ สัก สองสาม วันเขาจะกลับมาสดชื่นปกติ แต่ถ้าลูกค้าเปิดช่วงเย็นนะคะ เขาก็จะอ่าสภาพเขาก็จะดีกว่าตอนที่เราเปิดช่วงร้อนนะคะ ถ้าใครมีตู้นะคะ ใส่ตู้ได้เลยนะคะ ถ้าใครที่เลี้ยงนอกตู้นะคะ แนะนำให้ใช้ถาดรองน้ำไว้นะคะ ก็แล้วพอเขาฟื้นตัวดีนะคะ เราค่อยเปลี่ยนกระถางเขานะคะ ตัวนี้ชื่อว่าเพชรจอมทองกระถางละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ต้นที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะน้องน่าจะออกแบบ คือตอนเด็กๆเห็นไหมคะ เขาจะชมพู แต่พอโตมาค่ะ มันจะออกไปขาวแบบนี้เนาะ ลูกค้าเอาไปใครที่ทำจำนวนนะคะ เพชรจอมทองก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ อ่า ค่อนข้างปราบเซียนนะคะ แล้วลูกค้าก็ฝ้ายเชื่อว่าจริงๆตัวนี้เป็นบอนที่ฝ้ายชื่นชอบด้วยนะคะ ก็คือยิ่งทำยากอาจจะยิ่งท้าทาย แล้วก็ความสวยของเขาเป็นเอกลักษณ์นะคะ จะมีความเปิดๆหน่อยนะคะ แบบนี้ค่ะ ไปป้ายหน่อย สี่ร้อยห้าสิบ บาท เพชรจอมทองกระถางที่หนึ่งนะคะ อ่ะ กระถางที่สองนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะจะเป็นแนวนี้ นี่ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าใครอยากได้ต้นเล็กก็มี สองร้อย นะคะ ต้นละ สองร้อย ก็มีนะคะ ตัวนั้นหน้าชมพูเลยแหละนะคะ เพราะว่าอันนั้นยังเล็กอยู่เนาะท่านผู้ชม ตัวนี้ค่ะน้องชื่อว่าทางช้างเผือก เป็นบอนแบบ นี่ค่ะ มีแข้งแบบนี้เลยค่ะ กาบแบบนี้ ทางช้างเผือกนะคะ น้องอยู่ในกระถางสี่นะคะ ด่างขาวๆแบบนี้เลยนะคะ ด่างขาวๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ฝ้ายให้ไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อ๋อ ฝ้ายลืมแจ้งค่าส่งเนาะ ค่าส่ง ห้าสิบ บาท เหมาๆ ซื้อครบ ห้าร้อย ส่งให้ฟรีเลยในรอบวันจันทร์นี้นะคะ โทรมาหาฝ้ายได้เลยนะ ลูกค้าถ้าใครแบบไม่สะดวกแอดไลน์เนาะ ก็ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด ดูคลิปตอนมืดก็โทรมาได้เลย ไม่ต้องเกรงใจนะคะ เพราะว่าวันนี้ฝ้ายก็เตรียมแพ็คบอนอยู่นะคะ เพื่อที่จะส่งรอบวันจันทร์เนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝ้ายก็จะเดินทางกลับไปที่ทำงานนะคะ เหมือนเดิมเลย เพิ่มเติมก็คือเจอกันประมาณศุกร์เสาร์นะคะ แต่อาจจะมีบางสัปดาห์ ฝ้ายไม่ได้กลับบ้านก็ต้อง อ่า ล่นเป็นอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามชมฝ้ายอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ น้องชื่อว่าอาจารย์คงค่ะ น้องอยู่ในกระถางสี่นะลูกค้า ตัวเนี้ยฝ้ายให้ไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ตัวเนี้ยมีหลายต้นนะคะ ตัวเนี้ยมีหลายกระถาง อาจารย์คงก็เป็นไม้ที่ อ่า ก็เลี้ยงยากอยู่นะท่านผู้ชม ถ้าเลี้ยงเราไม่โตก็คือไม่โตเนอะท่านผู้ชม ตัวนี้นะคะ หนึ่งร้อยบาท ใบกลมๆตะมุตะมิ สายหวานนะคะ บอนเก่าอาจารย์คง หนึ่งร้อยบาทนะคะ <laughs> ต่อมาค่ะ ตัวนี้หนุมานสืบมันคานะคะ ตัวนี้อยู่ในกระถางสี่นะคะ ยังไม่ได้อัพกระถาง ลูกค้าเอาไปอัพกระถางเอาเนาะ ตัวนี้นะคะ ไฟให้ไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท มีกระถางเดียวนะคะ ตัวนี้มหาเศรษฐีมีหลายกระถางอยู่ค่ะ น้องงอกมาเป็นสองต้นแล้วลูกค้า สองต้นแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะ เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาทสำหรับมหาเศรษฐีต้นคู่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็รัตนสินเนี่ยค่ะ สองต้นแบบ อันนี้เป็นแบบเนี่ยค่ะ สองต้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ กระถางละหนึ่งร้อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเท้ารำไพกระถางสี่ลูกค้า ตัวนี้จะกระถางละหนึ่งร้อยมีหลายกระถางนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นกระถางห้าค่ะ ตัวนี้หนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เท้าลำไพกระถางห้านะคะ ตัวนี้จะร้อยห้าสิบบาท เนี่ยค่ะ ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใหญ่มากๆเลยท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ทยอยขนไปปรับสภาพนะคะ เพื่อที่จะเตรียมรอบส่งแล้วนะคะ หลวงตาเมืองค่ะ ตัวนี้สามร้อยบาทนะคะ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ ความด่างของเขาท่านผู้ชม ด่างมากเลยนะคะ สามร้อยบาทสำหรับหลวงตาเมืองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาที่คลิปตู้ที่หนึ่งนะคะ ใครดูคลิปนี้ แจ้งน้องฝ้ายว่าดูจากคลิปตู้ที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเมืองใหม่ค่ะ เมืองใหม่หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ เมืองใหม่หนึ่งร้อยบาท ใหญ่แล้วนะท่านผู้ชมนะคะ น้องไม่เล็กนะคะ ก็จะเป็นไซส์ราคาหลักร้อย ร้อยห้าสิบ แต่ว่าลูกค้าก็จะได้ฟอร์มนะคะ ฟอร์มใหญ่ ในทองเหม็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท น้องอยู่ในกระถางห้านะคะ กระถางห้านะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ต่อมาน้องคือมณีนาราค่ะ มณีนาราตัวนี้น้องแบบเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วท่านผู้ชม มณีนารานะคะ เหมือนไฟจะย้อนแสงหรือเปล่าท่านผู้ชม สวยมาก มณีนาราลูกค้าเอาไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะ แสงใกล้แล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เกือบห้าโมงครึ่งแล้วอะเนาะ ใครดูคลิปตอนไหนโทรมาได้เลยนะคะ วันนี้ไม่ต้องเกรงใจนะ อันนี้คือเพชรบ้านปทุมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แสงใกล้จะหมดแล้วนะคะ พอดีวันนี้ พอฝ้ายเอาบอนไปส่งมานะคะ ก็พอกลับมาก็ร้อนอากาศร้อนเนาะเราก็จะเหมือนจะปวดหัว ก็เลยนอนพักนะคะ พอตื่นขึ้นมาคิดว่าจะหายปวดนะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ แสงก็ใกล้จะหมดเนาะ บอนนะคะ ตอนนี้สวยมากๆเลย แล้วก็ใหญ่ด้วยนะคะ ถ้าไม่ชัดยังไงก็ขออภัยด้วยนะท่านผู้ชม ถ้ามาย้อนดูคลิปเมื่อเช้านะคะ จะค่อนข้างที่จะสว่างเนาะ ตัวนี้นะคะชื่อว่าบัวสวรรค์ บัวสวรรค์ตัวนี้นะคะสองร้อยห้าสิบบาท ฟอร์มกระถางห้านะคะ ฟอร์มกระถางห้านะลูกค้า ฟอร์มกระถางห้านะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นกระบี่ในร้อยค่ะ สองต้นคู่แล้วมีหน่อ เท่ากับว่าลูกค้าได้สามต้น ไฟให้ไปเลยร้อยห้าสิบบาทนะคะ ร้อยห้าสิบบาทลูกค้า ตัวนี้จะเป็นเบญจรงค์น้ำทองค่ะ อันนี้จะเป็นฟอร์มมีหน่อ เป็นสองต้นนะลูกค้า เอาไปทำจำนวนนะคะ ไม้ตัวนี้มีหน่อขึ้นมาแล้วค่ะ ใครอยากทำจำนวนเนาะ ตัวนี้ค่ะ แต่หน้าหนาวก็จะงอกช้าหน่อยนะคะ ร้อยห้าสิบบาท เบญจรงค์น้ำทองเป็นไม้ที่หัวเบานะคะ ทำง่าย หัวเบาเนาะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้คือน้องชื่อว่านารีบุรพาค่ะ นารีบุรพาตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นโตๆนะคะ โตจริงๆลูกค้า เพราะว่าชุดนี้เป็นกระถางห้า แล้วก็คือแสงได้นะคะ แดดได้เนาะ แล้วก็มีโปรด้วยซื้อครบห้าร้อยส่งให้ฟรีนะคะ เทพเทวาป้ายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เทพเทวาป้ายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้เหลือต้นเดียวแล้วลูกค้า แต่ไฟผ่าผ่าไว้แล้วนะคะ ตัวนี้น้องชื่อรามสูร ต้นใหญ่นะคะ สองร้อยบาทค่ะลูกค้า กัดสีสวยๆ ใบยาวๆนะคะ สองร้อยบาท อันนี้จะเป็นสุดปรารถนานะคะ สุดปรารถนา หนึ่งร้อยบาทนะคะ มีลูกค้าคอมเมนต์ว่าให้ฝ้ายร้องเพลงเนาะ วันนี้ร้องไม่นึกเพลงไม่ออกเลยท่านผู้ชม เพราะเหมือนจะปวดหัวนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมีเพลงอะไรแนะนำบ้างคะ คอมเมนต์กันมาหน่อย อยากให้ฝ้ายร้องเพลงแนวไหนให้ฟังนะคะ เรื่องพระนารายณ์ลูกค้าเรื่องพระนารายณ์จะมี ร้อยห้าสิบกับร้อยแปดสิบค่ะ ตัวนั้นร้อยห้าสิบ ถ้าร้อยแปดสิบก็จะสูงกว่าหน่อยนะคะ ตัวนี้ชื่อว่านายดอกรักค่ะ นายดอกรัก บอนขาวๆคีนๆ สะดือสีชมพูเล็กๆนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ นายดอกรัก อันนี้แววมายุรานะคะ ออกไปทางหน้าชมพู หนึ่งร้อยบาทค่ะ ไม่แน่ใจแสงชัดหรือเปล่าขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้มาเกือบมืดแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะลูกค้ามนสวรรค์กับเท้าลำไพนะคะ สองต้นปลูกคู่กันนะคะ ลูกค้าไปที่หนึ่งร้อยบาท มีกระถางเดียวนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะ หนึ่งร้อยบาท ต้นไหนฟอร์มยังไม่ได้ ฝ้ายจะยังไม่ให้ไปดีกว่า ต้นนี้ค่ะ ใครชอบบอนแบบ ลูกค้ามีสองต้นในกระถาง แต่เพชรบ้านปทุมต้นหนึ่งป้าย ต้นหนึ่งไม่ป้ายนะคะ ปลูกคู่กันเนาะ ตัวนี้ฝ้ายให้ไปร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะ ร้อยห้าสิบเนาะ เพชรบ้านปทุมบอกน้องฝ้ายนะคะ มาจากคลิปหนึ่งที่มันคู่กันน่ะน้องฝ้าย ตัวนี้จะเป็นทศกัณฐ์นะคะ สองต้นคู่ปลูกรวมกันหนึ่งร้อยบาท ตกต้นละห้าสิบเท่านั้นค่ะ มีเยอะนะคะ ตัวนี้หนึ่งร้อยบาท ทศกัณฐ์ปลูกคู่กัน ตัวนี้มีเยอะนะคะ ตัวนี้เป็นมณีจันทร์นะคะ ลูกค้ามณีจันทร์ ตัวนี้มีหลายกระถางอยู่ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนาะ ฟอร์มยังไม่เต็มเท่าสองร้อย ฝ้ายให้ไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท เอ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ สำหรับ ฝั่งทางนี้นะคะ ลูกค้าเราจะต่ออีกคลิปไหม แต่คือก็เป็นคลิปที่ฝ้ายพูดไปเมื่อเช้าแล้วเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยว ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะ อาจจะลูกค้าอาจจะต้องไปย้อนดูคลิปเนาะ เพราะว่าแสงใกล้จะไปแล้วต้องขออภัยด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่ช่อง ลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะ ถ้าเกิดพรุ่งนี้ทัน เดี๋ยวฝ้ายจะอัปเดตให้นะคะ เนี่ยค่ะ อสงไขยก็ร้อยห้าสิบค่ะ ไม้ในตู้นะคะท่านผู้ชม ใหญ่แล้วนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ มี มีราคาร้อยกับร้อยห้าสิบประมาณนี้นะคะ น้อยต้นที่จะมีร้อยแปดสิบ สองร้อยนะคะ สนใจโทรมาสอบถามได้นะคะว่าลูกค้าชอบบอนกัดสีหรือว่า บอนป้ายนะคะ หรือว่าบอนด่างบอนเก่าบอนอะไร โทรมาปรึกษาได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายเนี่ย จะ แนะนำให้นะคะ เพราะว่าวันนี้ใกล้จะมืดแล้วเนาะว่าจะอัดหลายคลิปก็ น่าจะได้เท่านี้เพราะว่านะคะก็ เหมือนจะปวดหัวด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะจบไปด้วยบทเพลงอะไรดีนะ จำเพลงไม่ได้เลยค่ะท่านผู้ชม นี่อันนี้จะเป็นบอนเก่า ฝ้ายก็มีตั้งแม่ด้วยนะคะ ปลูกไว้ตั้งแม่ด้วย แล้วก็เอาไว้แบ่งปันด้วยนะคะ เนี่ยสวยไปหมดเลย พูดไม่ถูกเลยค่ะลูกค้า แต่ถ้าใครเนี่ยค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะให้ดู ขออนุญาตแบบให้ดูทุกตู้นะคะ แล้วถ้าลูกค้า อ่า ท่านไหนเห็นต้นไหนสะดุดตาโทรมาถามหาฝ้ายได้เลย แล้วก็ถ้าลูกค้าบางท่านนะคะ แอดไลน์นะคะ ก็ แคปแล้ววงมาให้ฝ้ายดูได้เลย เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะ หนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ จะมีบางสายพันธุ์เนาะที่แบบว่ายังเป็นแบบ ยังมีราคาขึ้นมาหน่อยก็จะร้อยแปดสิบ สองร้อยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ลูกค้าเนาะ อ่ะ ตู้นี้ก็จะมีไม้เก่าไม้ป้าย อ๋อ เดี๋ยวขอเพิ่มเติมให้อีกตู้หนึ่งค่ะ เพราะว่า ขอโทษนะ เพราะว่าเมื่อเช้านะคะ ลืมมาที่เศรษฐีสุพรรณนะคะ น้องเป็นเศรษฐีสุพรรณที่หน้าชมพูนะคะ หน้าชมพู ชมพูดุจไข่มุกเคลือบเลยค่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะลูกค้า ตัวนู้นก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาท ดารานพรัตน์ก็มีนะลูกค้า สองร้อยบาท เนี่ย อันนี้ก็นาลีร้อยห้าสิบนะคะ เมื่อเช้าไม่ได้ลงตู้นี้ ดารานพรัตน์นะคะ สองร้อยบาท อันนี้จะเป็นนางรักสดเทวีนะคะ พื้นเขียวเลยแหละ ต้นนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ นู่นนะคะ เพชรบ้านปทุมก็ร้อยห้าสิบ มหาราชก็ร้อยห้าสิบ อ่ะเดี๋ยวไฟแผ่นกล้องให้แบบนี้ลูกค้าคือสวยจริงๆ สวยจริงๆ ชอบต้นไหน วงมาหรือโทรมาบอกลักษณะได้เลยนะคะ เพราะว่าบอกเลยว่าในตู้เนี่ยหนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบนะคะ แพงสุดก็มันมีไม่เยอะเนาะ ร้อยแปดสิบ สองร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เว้นแต่ไซส์แม่พันธุ์นะที่มีดารานพรัตน์ต้นใหญ่ตัวนู้นนะคะ ห้าร้อยบาท เนาะ แล้วก็ขายตามแบบ ฟอร์มนะให้ลูกค้าได้ไปปลูกต่อนะคะ เพราะว่าที่ไฟขายหนึ่งร้อยกับร้อยห้าสิบ เพราะว่าบางต้นมันล้นกระถางห้าแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือลูกค้าไม่ต้องไปรอนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ไม้เล็กก็มีค่ะ โทรมาสอบถามได้ นะคะ เนี่ย ตัวนี้ก็มีกระถางเล็กแบ่งรัศมีเงินนะคะ ตุ๊กแกก้านดำร้อยห้าสิบบาท กิติมาเจนจิราก็มีเก้าทับก็มีนะคะ นี่นะคะมณีล้อมเพชรก็มีนะคะมณีล้อมเพชรก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบ หลวงพ่อพูนนะคะ ใบแผงแบบนี้ กัดหน้าชมพูนะคะร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ถัดมาที่ตู้นี้เห็นไหมคะ ที่หลงๆไปเพราะว่าไฟคัดไปแพ็คนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าซื้อไปเนาะ เนี่ยค่ะ เพชรจอมทองแบบนี้สองร้อยบาทลูกค้า หนุมานประสานกายก็มีตั้งแต่กระถางสี่ก็ร้อยแปดสิบ ร้อยห้าสิบกระถางห้าขึ้นมาหน่อยก็สองร้อยห้าสิบนะคะ คือตอนนี้เนาะลูกค้า ถ้าใครที่อยากได้ไม้ด่างไม้ป้ายนะคะ ไม้กัดสี ไซส์ตั้งแม่นะคะ ตอนนี้มีแบ่งอยู่ที่ร้อยกับร้อยห้าสิบ แต่ที่อย่างต้นเนี้ย ดารานพรัตน์นะคะ ไซส์แม่พันธุ์เลยเพราะนานแล้ว แล้วใบใหม่เปิดออกมาลึกด้วย ตัวนี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ห้าร้อยบาท เนี่ยค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลูกค้า ดูได้แคปมาเลยได้นะคะ แล้วก็ตรงนู้นนี่ใหญ่มากคือลูกค้าดูตู้นะ ใหญ่มากแล้วเดี๋ยวไฟพาไปดูที่ กำลังเตรียมแพ็คส่งลูกค้านะคะ แม่ไฟขนไปแล้วนะคะส่งรอบ อ่ะยังมีหลงอยู่เนาะ คือไฟไม่ได้เอาออกมาให้ขออภัยด้วยนะคะ ไม่ได้เอาออกมาถ่ายให้ เพราะว่า วันนี้เหมือนจะปวดหัวนะคะ เนี่ยค่ะนี้เอาออกมาแล้วนะคะ เรากำลังจะเตรียมเอากลับไปแพ็คนะคะ เนี่ย ตัวเนี้ยก็ใช้ชนต้นละร้อยนะคะ ต้นละร้อยใช้ชน เนี่ยนารีบุรพา แต่ที่เหลืออยู่จะเป็นแบบ คือที่ต้นที่ไฟโชว์เนาะ อันนี้เจ้าปอแก้วนะคะ เนี่ยเขาใหญ่นะคะ แต่ไฟไม่ได้ เนี่ยเขาใหญ่ประมาณนี้เลยแหละลูกค้า แต่ไฟไม่ได้ยกขึ้นมาเนาะ แต่ใหญ่จริงๆนะคะ เดี๋ยวไฟต้องขอ จบคลิปไว้เท่านี้นะคะท่านผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาละเดอด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกัน สุดสัปดาห์นะคะนกก็ประมาณวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ หรือใครจะโทรมาจองก็ได้เพราะในบางครั้งเนี่ยเดี๋ยวฝ้ายให้คุณแม่แพ็คให้ได้นะคะ เดี๋ยวปิดคลิปกันไปกับดอกหญ้านะคะ แล้วก็ริมทุ่งนานะคะ จะร้องเพลงให้ลูกค้าฟังก็นึกเนื้อไม่ออกเลยนะคะ พยายามแบบนึกเนื้อ เอ๊ะ นี่นะคะ จะร้องเพลงดอกหญ้าในป่าปูนก็นึกไม่ออกเลย <laughs> นี่ค่ะลูกค้า จบกันไปกับทุ่งนานะคะ ยามเย็น สวยๆนะคะ นกน้อยบินนะคะ ค่ะ ถ้ายังไงฝ้ายก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาละเด้อด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ